ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับ ผมเนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่นะครับคำใบ้ที่พูดมะอะไรมีสี่ขา
สงสัยใช่ไหม
ครับผม
มาต้องเดามาต้องรู้ไม่ต้องอะไรแหละ
ให้
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย
เอาเหรอ
มีตนแต่คนเดียวแหละ เรากำลังพูดถึงน้องสุนัขหรือมะหมาค่ะ
อ๋อทุกคนครับผมคิดอยู่ในใจแล้ว ผมกะจะตอบมาแมวกับมาหมาสองอย่างนี้แหละคิดในใจแต่ยังไม่กล้าตอบไง
โอ้โห ตายแล้วที่บ้านมีทีวีที่บ้านมีทีวีหรือว่าขับรถออกจากบ้านเจอ street banner สื่อต่างๆที่เขาซื้อกันเยอะแยะมากมายนี่ไม่รู้เลยเนาะ
ถือว่าเชยมากนะเพราะอะไรเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ภาคแรกดังมาก
เขากวาดรางวัลมาทั่วโลกค่ะ
มะหมาสี่ขาครับ
สร้างชื่อสุดฤทธิ์
วันนี้นะคะเราจะนำเรื่องราวของภาพยนตร์มะหมา2มาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งภาคแรกเนี่ยคือภาพยนตร์เรื่องมะหมาสี่ขาครับใช่ไหมเรื่องราวตอนนั้นเนี่ยเหล่าแก๊งหมาเขาก็แบบว่าแยกย้ายกันไปมะขามเนี่ยนางก็ไปอยู่กับเจ้านายที่ต่างประเทศลุงกาแฟก็ไปเหมือนกันไปสวรรค์
ครับ
ด้วยวัยชราของนาง
นี่ผมก็ดูเหมือนกันภาคแรกเนี่ยประทับใจมาก ตรงที่ข้ามถนนจะไปสุนัขวดีอ่ะคือมันเป็นอะไรที่มันให้แง่คิดนะ ในเรื่องของความสามัคคีอะครับ
ใช่
ใช่ แล้วก็ยังมีอีกคือนายองอาจ
ถูก
นายองอาจเต้ปิติศักดิ์จำได้ไหมคุณผู้ชม ภาคนี้เขายังอยู่
ถูก
และเรื่องราวนะคะ ก็ได้ดำเนินขึ้นพร้อมกับหมาพระเอกนั่นก็คือเจอ
เราจะบอกกันอย่างนี้ก็คือมะหมาเนี่ยคือฮีโร่ของมะหมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคแรกเป็นมะขาม ภาคนี้ต้องเป็นเจอเป็นหมาพันธุ์ไทยด้วยหมาลังอานไปแล้วครั้งนี้เป็นบางแก้วนี่
ภาคนี้เนี่ยนะคะ ได้หนุ่มป้องนวัดมารับบทเอก เป็นแฟนกับโดนัทมนัสนันที่รับบทแหวนซึ่งชื่อแหวนนี่แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย
ถูกต้อง เพราะว่าเต้ปิติศักดิ์ในเรื่องชื่อว่าองค์อาจภาคแรกเนี่ยเขาหลงรักหนูแหวน
ชื่อเหมือนกันไง
ชื่อเหมือนกันฟังไม่ได้สับจับไปคิดว่าตายแล้วแหวนจะมีลูก ฉันจะต้องไปขโมยลูกแหวนมาให้ได้
ครับ
เออ
ฟ้าจะพาพี่ออกไปจากที่นี่เองค่ะ
เจอเนี่ยนะคะเป็นหมาของพระเอก แล้วเจอก็มีความรู้สึกว่าเราอะรักเด็กคนนี้
นี่เจอ นี่น้องว่านนะ น้องชายคนใหม่ของบ้านนี้
พี่เจอน่ารักจัง
เต้ปิติศักดิ์เนี่ยนายองอาจเนี่ยมาขโมยลูกทุกคนเข้าใจว่าเจอแกต้องขโมยลูกชายของเขาไปแน่ๆเพราะก่อนหน้านี้ความรักทุกอย่างมันทุ่มเทไปที่แก พอมีลูกแกต้องอิจฉาเด็กแน่ๆ
ความนี้เริ่มต้นความสนุก
ใช่
เจอต้องไปช่วยน้องว่านกลับคืนมา
แต่เจอช่วยตัวเดียวไม่ได้ เจอต้องมีแก๊งมะหมาของเจองานนี้นะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสเห็นพลพรรคหมา มารวมตัวกันเพื่อที่จะตามล่าหาน้องว่าน
ใช่ค่ะ
ผมมาตามหาน้องว่านครับ
ไม่ต้องห่วงเจอพวกเราจะช่วยนายเอง นี่แน่
เฮ้ยเปียกเพนโลดครับ
เฮียใครอยู่ก็อยู่ฮะ
แล้วก็กลุ่มแก๊งของหมาที่เป็นหน้าตาเดิมๆที่เราคุ้นเคย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเฮียเก่งเปียกเซ็กซี่ พี่กุลทุกคนยังอยู่เป็นกลุ่มก๊วนเหมือนเดิม แต่มันมีความสนุกตรงที่ว่าอ้าวก็เฮียเก่งไง in love กับเซ็กซี่อ่ะตอนจบภาคที่แล้ว มีมุดผ้าห่มกัน
love scene นะจ๊ะ
love scene นิดนึงนะคะ มี jingle bell กันนิดนึง ภาคนี้ก็ต้องมีลูกสาวสุดสวยปิ้งออกมา ที่เรียกได้ว่าเป็นนางเอกของกลุ่มมะหมาที่จะเป็นคู่รักของเจอเลยก็ว่าได้
พี่อุ้มผมมีคำถามอย่างสมมติว่าคนที่ไม่ได้ดูภาคแรกนะครับเขาจะมาดูภาค2เนี่ยเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลดูรู้เรื่องอุ้ม confirm ว่าดูรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้ สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงจัดเต็ม
พูดไปอย่างนี้แล้วผมอยากจะดูแล้วล่ะครับทุกคนครับ
ความสนุกของเด็กๆที่ดูในภาคที่ 1 นะคะ ซีนวิ่งล่า ซีนความตื่นเต้น ภาคนี้จัดเต็มค่ะ วิ่งล่าในสวนมันไม่สนุกเท่าไปวิ่งล่ากันใน Dream World ผ่าน Special Effect Hollywood Cable Car ความอลังการความสนุกนี้จะอยู่ในมะหมา2ค่ะ
โดนเลยเปียก
จริงเหรอเฮีย
แน่นอน
เฮียเป็นไงบ้างอะ
ไอ้นี่ถามไม่ดูสภาพเฮีย
เอาไม่อยู่
มะหมา2
ส่วนช่วงหน้า iSee ของผมเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องมะหมาเหมือนกันนะครับทุกคนครับ
เอานี่จัดเต็มมาด้วยเหรอ
จัดเต็มเหมือนกันครับ วันนี้เนี่ยเรามะหมากันเต็ม <laughs> ที่นี่เลย
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไร
นี่ผมนะชอบหมาไหม
ชอบค่ะ
ชอบหมาไหม
น่ารัก
ไม่ชอบค่ะ
พี่ลองทาย
ไม่ชอบ
ผมกำลังจะสื่อสารอะไร
ฮะ
ลองทาย
เหนื่อยหอบสับสนในชีวิต ไม่อยากทำพิธีกร
ไม่ทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นที่ผมจะพูดให้ทุกคนเนี่ยคิดนะครับนั่นก็คือว่าคนเราเนี่ยชอบคิดเอาเอง ว่าสิ่งที่เราเห็นจากพฤติกรรมที่มันแสดงออกมานั้นน่ะเป็นอะไรอุ้ยรักแม่ใช่ไหมเนี่ยรักแม่ใช่ไหมอุ้ย
คิดถึงคุณแม่ใช่ไหมคะเปล่าปวดจี
นั่นแหละครับเป็นประเด็นที่เราเนี่ยจะให้ทุกคนนี้ได้คิดกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่น้องหมาคิดเนี่ยตรงกันหรือเปล่าครับ
ค่ะถ้าอยากรู้ติดตามชมได้ iSee ช่วงหน้าค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปชมการสื่อสารภาษามะหมานะคะ มาทำบุญก่อนดีกว่าค่ะ กับโครงการดีๆ ที่มีชื่อว่า Let Them See Love 2555 The Endless Giving ค่ะ เป็นการที่พวกเราทุกคนนะคะ สามารถร่วมทำบุญง่ายๆ โดยการดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เพื่อจะบริจาคอวัยวะหรือว่าดวงตาของเรา ไปที่ www.helplink.net ค่ะ หรือว่าจะบริจาคเป็นเงินก็ได้เหมือนกันสำหรับลูกค้า True Move แล้วก็ True Move S นะคะ สามารถพิมพ์ 10 บริจาค 10 บาท 100 บริจาค 100 บาทก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวทำบุญแบบนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนไปร่วมกันทำบุญเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
เก็บเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยนะครับทุกคนครับก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมะหมานะครับทุกคนครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ ผมเนี่ยมีปัญหากับลูกที่บ้านของผม
ทำไมคะ
มีลูกแล้วครับ
ทำไมคะ
ชื่อว่าเจ้าโด่งดังนั่นเองครับผมโอบกอดมันทุกวัน
มันคืออะไร
หมาครับ มันคือหมา
แล้วไงต่อแล้วลูกทำไมลูก
ก็คือผมเนี่ยสังเกตพฤติกรรมของมันนะครับมันกระดิกหางเวลาที่ผมกลับไปผมก็ไปสวมกอดมัน เท่านั้นแหละครับทุกคนครับ
ทำไมคะ
ทั้ง ตะปบกัดผมตะปบที่คอผม
ประเด็นก็คือว่าโตนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันกระดิกหางมาเหมือนกับว่าแสดงความรัก
ใช่
แล้วทำไมมากัดฉันล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เอาอะไร
เลยเป็นประเด็นนะครับที่เราจะไปหาคำตอบกันครับว่าหมาเนี่ยตอนที่มันกระดิกหางใส่เราเนี่ยมันดีใจจริงหรือเปล่านะสิครับ
โอ้หรือมันคิดอย่างอื่นเนาะ
นั่นน่ะสิครับถ้าอยากจะรู้แล้วก็ไปหาคำตอบจากผู้รู้กันเลยดีกว่าครับ
การที่สุนัขกระดิกหางแสดงว่าอารมณ์ดีจริงหรือไม่
จริงๆไม่จำเป็นนะครับสุนัขกระดิกหางแปลว่าร่างกายอยู่ในสภาพที่ตื่นตัวนะครับสุนัขบางตัวเนี่ยกำลังจะเข้าไปกัดคนพวกนี้หางก็จะตั้งขึ้นและกระดิกได้เหมือนกันขณะเดียวกันใบหูตั้งนะครับพวกนี้คอเชิดสูงนะครับพุ่งเข้ามาหาเลยตัวลักษณะจะยกขึ้นสูงนิดนึงอันนี้คือท่าทางสุนัขก้าวร้าวถึงกระดิกหางก็ไม่พ้นเข้าใกล้หรือสุนัขบางตัวเนี่ยจะเข้าไปประจบคนก็หางก็จะลงต่ำแล้วกระดิกอาการที่อยากให้ฝึกสังเกตคืออาการสุนัขเครียดนะครับสุนัขเครียดเนี่ยจะเริ่มต้นจากหาวนะครับบางตัวก็จะเอาลิ้นมาเลียจมูกบ่อยๆอันนี้คืออาการที่ว่าเริ่มเครียดแล้ว ถัดมาเขาจะเริ่มเบือนหน้าหนีนะครับหันไปทางอื่นไม่มองคุณถ้าเรายังพยายามจะเข้าไปเซ้าซี้เข้าไปยุ่งกับเขามากๆเนี่ยสุดท้ายเขาอาจจะขู่และกัดเราได้ครับ
ถ้าอยากจะเข้าใจสุนัขเรามีวิธีการสังเกตยังไงบ้างนะ
ถ้าเจ้าของคนไหนอยากจะเข้าใจพฤติกรรมของสุนัขเนี่ยต้องเริ่มจากเข้าใจท่าทางก่อนเพราะนี้เป็นเบสิกสุดท่าทางหลักๆที่มีนะครับอย่างเช่นว่าสุนัขเวลาอยากเล่นกับเราเนี่ยเจ้าของอาจจะเห็นสุนัขจะพยายามเอียงตัวข้างหน้าไปให้ขาหน้าต่ำลงนะครับกระดกก้นขึ้นกระดิกหางทีนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่เล่นด้วยเขาก็อาจจะเริ่มวิ่งไปวิ่งมาแล้วหันมามองแล้วว่าจะวิ่งตามเขาไหมการเห่าด้วยการสื่อสารด้วยเสียงเองก็ยังแบ่งเป็นหลายประเภทนะครับเช่นลักษณะการเห่าที่เสียงห้าวเสียงดังนะครับและเห่าเป็นจังหวะที่สม่ำเสมออันนั้นเขาต้องการจะขับไล่ผู้ที่เข้ามาในบ้านหรือว่าคนที่เขารู้สึกไม่พอใจแต่ถ้าเขาเนี่ยชวนเล่นกับเจ้าของเนี่ยการเห่าจะเปลี่ยนออกไปโทนจะเสียงสูงต่ำไม่เท่ากันจังหวะไม่สม่ำเสมออันนี้คือการชวนเล่นนะครับ
สุนัขสามารถจะเข้าใจสิ่งที่เราพูดได้หรือเปล่า
หลักๆแล้วสุนัขที่ไม่ได้ถูกฝึกนะครับโดยธรรมชาติจะฟังจากน้ำเสียงนะครับเจ้าของพูดคำพูดดีแค่ไหนถ้าใช้เสียงห้าวเสียงรุนแรงเสียงตะคอกเนี่ยความรู้สึกคือไม่ดีแน่นอนสรุปแล้วนะครับหลักๆจะอยู่ที่น้ำเสียงครับไม่ใช่คำพูดที่เราพูดออกไป
และสุนัขสามารถจำชื่อของตัวเองได้จริงไหม
สุนัขส่วนใหญ่จำชื่อได้นะครับเพราะว่าเป็นคำที่ใช้บ่อยสุดเลยแล้วเราก็เรียกเขาซ้ำๆย้ำๆอยู่ทุกวันเนี่ยปัญหาเดียวที่สุนัขอาจจะเลี่ยงไม่จำชื่อก็คือเจ้าของใช้การเรียกชื่อกับสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราเรียกชื่อเขาเข้ามาหาเขาตามด้วยสิ่งดีๆเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราเรียกชื่อเขาตามมาด้วยการลงโทษตามมาด้วยสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยบางทีเขาอาจจะเริ่มสับสนการเรียกชื่อค่อนข้างจำเป็นนะครับจะฝึกสุนัขอะไรก็ตามเนี่ยถ้าสุนัขเริ่มรู้ชื่อตัวเองดึงความสนใจมาที่เขาด้วยการเรียกชื่อที่เหลือก็ฝึกง่ายแล้วครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่รักสุนัขเลี้ยงสุนัขนะครับนอกจากเราต้องให้อาหารคอยเล่นกับเขานะครับคอยพาเขาไปหาหมอฉีดวัคซีนแล้วยังไงอย่าลืมทำความเข้าใจกับสุนัขด้วยนะครับว่าสุนัขกำลังสื่อสารอะไรกับเรานะครับลองกลับไปดูสุนัขที่บ้านวันนี้นะครับว่าเขาจะบอกอะไรคุณ
อ๋อ
อ๋อ
I see เอาเป็นว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะหมานะครับผมก็เข้าใจมะหมาได้เหมือนกันแหละครับ
I see พอรู้จักมะหมาของเราแล้วสังเกตอย่างดีแล้ว จูงมะหมาของเราเลยค่ะวันนี้ไปหน้า MBK Center ตอนนี้เลยค่ะ
ทำ
ครับ
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องมะหมา2เขาจัด
อะไรคะ
Walk Rally กัน
ว้าว
กติกาความสนุกเนี่ยก็คือคุณกับมะหมาต้องสื่อสารกันรู้เรื่องเพื่อเก็บคะแนน
อ๋อ
เราจะเดินเขากำลังหูรูปอยู่อย่าเพิ่งเดินหยุดก่อนเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวแพ้
เอ อ ไปเจอกันได้ที่
ครับ
หน้า MBK Center ไปตอนนี้กันได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการ iTeen แล้วล่ะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์บ่าย 3:30 นทางทรบ 5กับรายการ
ไอที
วันนี้เรา3คนเนี่ยขอไป Walk Rally ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสกอต
สวัสดีค่ะ